สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่นางจะพามาปลูกบักทุเรียนเด้อค่ะเด้อ ปลูกง่ายๆ บักพร้าวก็แม่นบักพร้าวอยู่เฮือนนี่ล่ะ บักพร้าวอ่อน ผ่าบักพร้าวกินแล้ว ก็เอามาเฮ็ดเป็นกระถางเลย ได้เลย เพราะว่าบัดเวลาปลูกนี่ก็เอากระถางลงพื้นดินเลย นี่ อันขูดนี่ออกเด้อจ้ะนี่ บักทุเรียน ในบักทุเรียนนี่ ขูดเอาอันนั้นมันออกนี่ นวลมันออกนี่ แล้วก็เอาตรงนี้ เอาด้านนี้ลงไปเลยจ้ะนี่ เอาด้านนี้ลง จุ่มไปเลย ดินนี่ก็สิมีอันผสมเปลือกออกกากอ้อย เปลือกอ้อย เจ้าของก็กินของอยู่เฮือนนี่ล่ะ กินกากเปลือกอ้อยนี่ก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับดิน หรือจะเอาเป็นดินผสมเปลือกบักพร้าวก็ได้ คลุกเคล้ากันใส่เปลือกบักพร้าวนี่ แล้วก็เอาด้านนี้ เอาด้านนี้ของทุเรียนนี่ มื้อนี้ได้กินทุเรียนอีกนี่ ปลูกอีก บ่ต้องเอาถิ่มในมันนั่นน่ะ เฮ็ดเล่นไป หามันได้ผลผลิต บ่ได้ก็แล้วไป บ่ได้ลงทุนหยังดอก บ่ได้ลงทุนอิหยังดอก นี่ของอยู่เฮือนนี่ มันปลูกง่ายอยู่เด้ล่ะ ที่เคยเฮ็ดนี่ ถ้าเบิ่งเด้อ อันเนี้ย ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ ว่ามันสิส่ำใด ก็จะลงให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ แล้วเราก็เอาน้ำมาหดเด้อ บัดทีนี้ รดน้ำ รดน้ำแล้วเอาไปวางไว้หม่องร่มๆ เด้อ เอาไปวางไว้หม่องฮ่มๆ แต่มันก็สิเกิด บัดเวลามันเป็นต้นขึ้นมานี่ เฮานี่เอาเปลือกบักพร้าวนี่ ไปลงดินเลย ลงหลุมดินเลย ง่ายดีจ้ะ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เวลามันออกเป็นต้นน้อยๆ หยังๆ ขึ้นมา ระยะเดือน 2-3 เดือน เดี๋ยวแม่นางก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แค่นี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า